ไปครับผมพี่น้องครับไป
ไป
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมแล้ว
ลุย
ไป ปลาเขาแตกนู่นอุ้ยปุ้ยเลย อู้ อยู่เมื่อละบานี่ สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกับอีสานออดหลอดอีกเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับผม มื้อนี้สายเดียวอยู่หน้าเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือเบ็ดมาหกสิบหลังครับเห็นลุงแบ่งเพิ่นไปได้คักอยู่หน้าเพิ่นน่ะ ลองจัดมึงผู้เดียวมึงหน้าครับผมพี่น้องครับ ตามจริงเฒ่าแก่ก็สิใส่ได้มื้อนี้แต่ว่าเฒ่าแก่ไปหว่านปุ๋ยเมื่อยก่อนว่าซั่นบ่มีแห้งใส่เบ็ดดอกว่าซั่นมื้ออื่นก่อนว่าซั่นหัวเหลืองหัวเหลือง เบ็ดเบอร์สิบห้านะครับผม ประมาณนี้ครับ กับเหยื่อ ขี่กระเดือนเหมือนเดิมครับพี่น้อง เหยื่อขี่กระเดือนเหมือนเดิม เหยื่อขอบจักรวาล ดี ไปครับ หลังแหลกใส่ลงไปครับผม คลองป่ามันสี เนียนๆครับผมขางกันแท้นี่ มันสีเนียนไปสิ สีเนียนๆนะ เหมือนแสดงว่าป้ามันแลน มีปลาแลนในขางกันแท้นะครับอ่ะ ใส่แปะพืชครับผม ใช่ มองว่าเบ็ดหกสิบหลังที่สู่ลุงแบงได้บ่เด้อพี่น้องเด้อเฒ่าแก่เฮาเมื่อยหว่านปุ๋ย ตามรักเพิ่นสิใส่ละมื้อนี้ ลุงแบงมื้อนี้เพิ่นกับภารกิจเหลาเบ็ดโอ้เฮ็ดเบ็ดนำกับบ่ทันลุงแบงก็ได้เพื่อสนใจเบ็ดสั่งได้ครับผมเดี๋ยวถิ่มเบอร์ลุงแบงไว้ให้เหยื่อครอบจักรวาลแน่นอนหายห่วงปลายังก็กินดีเบิด ฮึบ ไป อู้ข้องป้าแลนอยู่ แนะนำมือใหม่ครับผมถ้าพอยาแบบนี้อย่าไปกำหูดเป็นเด็ดขาดเลย คมให้กว่ามีดโก้นครับผมพี่น้องครับนี่คมเป้า นี่นี่นี่ผมเอามือไปสิผมก็ต้องระวังเลย นี่ครับ คม แท้ๆเลยนี่คมเป้าเขาเอิ้นหญ้าคมเป้า บาดเป็นบาดครับผมอย่าเผลอหูดแล้วก็มาเซ็ตมือเซ็ตหยังได้เป็ดเด่นขาดครับผมนี่ ไปครับผม บรรยากาศคือเงียบๆเนาะ คือบ่เนาะมื้อนี้เนาะ รุ่นเมืองครับผม คำแรงมากเสียงนกเสียงกากับบรรยากาศดี เออใส่ห่างผดบ่เดี๋ยวถอยมาอีกหน่อยจังหน่อย โอ้ไม้สวยเลยครับนี่พี่น้อง คลองป่าแลนทางไต่มันสิเป็นแป้นนะครับ พี่น้องอาจจะแนมบ่เห็นนะนี่เดี๋ยวจะเปิดสปอตไลท์มึง นะครับแบม อาจจะแนมบ่เห็นนะแต่เป็นกลางคืนสิเห็นอยู่ เอาละครับเดี๋ยวขอจังหวะนี้ขอใส่เบ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คำค่อยแล้ว เห็นสิคำก่อน ใส่ขึ้นไปนี่แหละ นี่ครับใส่ขึ้นไปนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมพี่น้องครับ บรรยากาศยามเย็นเด้อพี่น้องเด้อ เสียงนกเสียงอันนี้ห้อง เรียบร้อยครับผม หลังสุดท้ายละเดี๋ยวมายามผมกันเด้อพี่น้องเด้อ คำพอดีเลย เดี๋ยวค่อยมายามครับ โอ้โห วันนี้ผมมี คนพยายามเบ็ดด้วยนะครับ <laughs> วันนี้แม่บ้านผมพา มายามเบ็ดนำ เป็นอยากมา อยากมาสัมผัสบรรยากาศทงไห้ทงหน้าเพิ่นว่า สิย่างใกล้ปานใด <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ <laughs> ไปครับผมพี่น้องครับไป พร้อมเลย
พร้อม
พร้อมแล้ว
ลุย
ไป ไปแล้วครับหลังแรกโอ้ยปลาคอไม้ครับผมพี่น้อง อ๋อ อู้ปลาคอตัวกำลังงามพี่น้องไอ้ปลาคอไม้ นี่ละจะได้ย่างกินแรงอ่ะนี่ โอ้สวยๆเลย ไปครับ เฮ้ย เป็นยังไงหนอมือนี่หลายหลังอ่ะ
อย่าโทษคนมานำเด้
โอ้ยคุณหมอหน่อย มันมี มันมีมานำนี่บ้า คือคุณหมอปล่อยไปหลายตู้แล้วครับพี่น้องเอ้ยไปลุ้นกันต่อไป เสือหอยก็หลายปีนี้จังไดอยู่เสือหอยหลายอะแถว ไม่จะได้กินแรงหมดเลย ไปลุ้นกันเรื่อยๆครับมา ตามมา นี่จ้ะเสือ โอ้ยบักหอย
หาตะกี้
โอ้เฮ้ยหยับแค่บาน เอาเลย
หรือว่า มีคนมาใส่บ่
เกินไปแล้ว เสือหอยหลายหัวพี่น้องเลย ถึงแต่บักหอย โอ้ เป็นคนมานำบ่
บ่แม่นเด้อ
ไป มื้อนี้มันสีเงียบๆนี่จังไดดอกปลามันบ่ค่อยกินเบ็ด
นี่น้องสาว
ตามมา โอเคครับผมพี่น้อง ได้ปลาเข็งตัวหนึ่งกับบักหอย กินอิ่มบ่ล่ะ
<laughs> บ่
ไป เดี๋ยวจะมีหน้ามือเช้าไม่ยามไม่ปลามันเงียบแห้งโอ้ มาครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้มาย่ามเบ็ดกับแม่บ้าน <laughs> ในปิ้งปลาดุกครับผม
แซ่บ
กินมั้ยแซ่บปะ
แซ่บ
มาแก้วเพิ่นตั้มมาพร้อมเลยพี่น้อง เอ้ยพี่น้องมั้ง
อืมแซ่บ
อร่อย นะครับผมพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันครับผม นี่ ก่อนกินข้าวก็จวดก่อนจักหน่อย พอออกหอท้องวับ นะครับผมพี่น้องกินข้าวกันนะกันครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิเมื่อ ป้าบอ เป็นยังที่อันนี้เลย อาจมันอาจจะกินดึกเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวตอนนี้กินข้าวกันเด้อ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมไปยามเบ็ดกัน ฟังบ่ได้มาใส่น้ำขุ่นๆ หมานมาเนาะเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมเช้านี้ เมื่อคืนนี่กินย่างปลาเข็งกับปลาดุก สองโต <laughs> ไปครับผม อืม โอ้ถือปลาคอใหม่แต่ละพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ใส่ อู้ งึกงักมางึกงักพี่น้องมางึกงัก งึกงักงึกงัก เอาแล้วครับผม ปลาเขาแตกมุนอุ้ยปุ้ยเลย อู้ อยู่บ่ละบานี่ เออ อุ้ย เดี๋ยวขอมึงตัวกันเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย อู้ อู้ เนี่ยว่าลาด อุ้ย ปลาคอ เอาแล้วเด้อเดี๋ยวมึงก่อนเป็นปลาลูกคอก ไปหามึงก่อนครับอย่าเป็นปลาลูกคอก มึงก่อนว่าปลาลูกคอกบ่ แต่ก็บ่มีเลยพี่น้อง บ่เห็นเลย ปลาเขามุน สงสัยลูกมันใหญ่แล้วบ่ แต่โตก็บ่ค่อยอ้วนปานใด นั่น ยังจอยอยู่ครับ โอ้ย ประมาณตอนเช้า อ่ะเดี๋ยวขอปลดกันครับผม หลุดมือ ไปแล้ว ได้แล้วครับ ลงไปนี่ กำลังเขียวใส่กระสัง ของนี่ประมาณแล้วนี่ เรียบร้อย ไปเลย หลุด <laughs> โอ้ย เขาคือหักแนวนี้ ปลาเขาหมอมีแล้วข้างหน้าครับ หมอมีแล้ว โอ้โดนครับโดนโดนโดน โอ้ยปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็ง อืม โอ้ยแต่นี่ก็ปลาคอหน่อยครับผมนั่นนั่น ปลาคอไม้ตัวนั่น นี่ โอ้ปลาคอใหม่ครับผม เอาปลดแล้วครับ อุ้ย อ้าวหลังนี้บ่ถือ อ่า หลังนี้ครับผมปั้นก้อเขาอุ้มเลยเอียนหน่อยโอ้โห เอียนหน่อยครับผม โอ้ ขอปลดก่อน ก็เข้าอุ้มนุ่มเลย ว่าจะโตไง ปลาไหลเล็ก <laughs> เอียหน่อยเอียหน่อย เสียงเพิ่นมาฉีดยาให้ครับผม ของเขาเป็นแลน ปลาคอไม้ครับผมโอ้ยสินเดือนพอดีเนาะรุ่นนี้พี่น้อง ไปขอรอ หลังนั่นครับผมหลังนั่น ดินคือคักคือคักล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหลังนี้ก่อนพี่น้อง ตัวใหญ่มาเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกัน อืม มันก็เขาอูลุ่มเลยครับ อู้ เฮ้ยเหรอโต้มัน อืม อยู่บ่ล่ะ อุ๊บ ไปใส่เนาะ อยู่บ่เนาะโอ้นั่นโอ้นั่นอยู่อยู่ครับปะคอ ปะคอปะคอ อืม รุดกันเนาะ โอ้โหตัวนี้งามครับ จังกึ่งเลยครับตัวนี้ ตัวแรกแหกหมานเช้าเมื่อเช้านี่ลอย ดุดจากของลงงั้นหน้าขอรอ <laughs> เดี๋ยวเขาปลดกันครับผม ไปเรื่อยๆ นั่งนี่แล้วว่าแต่ถือปลาดุกเก็ด โอ้ งามงามเก็ดมึงเดียว นี่เนี่ยเห็นแต่หนวด มันจะเป็นปลาดุก ดุกไม้ตัวละพี่น้อง โอ้ปลาดุกไม้กันใหญ่แล้วครับนี่ สิ้นเดือนพอดี กลางเดือนหนาพอดีครับผมรุ่นนี้ ฮะปลดครับสวยแล้ว ล้างข้างหน้าล้างข้างหน้าเอาแล้วครับ โอ้โหคือดินคือส่งหน่อยแก คือ คือพันคักพันแหน่แท้ โอ้ ออกรุ่นตากแดดตัวนี้ นี่ครับรุ่นนี้ ปลาคอไหม รุ่นนี้ปลาคอไหม วานปุ๋ยว่าเถอะแก นะครับรุ่นต่อไปครับผมพี่น้อง เดี๋ยวหลายหลังอยู่ข้างหน้า โอ้มือนี่สวยแฮะ หลังนี้ทึก โอ้คอมาอีกแล้วครับ โอ้แต่เป็นปลาคอเก่าเนาะต้องขามกันสิจังกึ่งรุ่นนี้ทอดกำลังแซ่บครับ ไว้ไปได้ดอกลุงนี่มันถือเบ็ดล่ะปล่อยไปเหงือกมันก็ไปกินอาหารกินหยังไปไหนก็ตายนะ ถือเบ็ดนี่คือเอาเบ็ดครับผมถ้าว่าถือมินมินนะตัวหน่อยนะ แต่ปลาลูกปลาปลาลูกคอกนี่ต้องปล่อย มื้อเช้านี่บ่แม่นปลาลูกคอก แต่มันหลุดหลองหลุดของลงไป <laughs> เสียดายอยู่ไปรุ่นต่อไปครับ นั่นคืออะไรอุ้ย อืม นี่ครับเบ็ดมันขนาดตัวน้อยยังถือเลยพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่สีเหลือบ่ นะดังนี้บ่ถือครับผมเดี๋ยวเขาปลดก่อนอ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องครับโอ้หนักอึ้งตึงเลย โอ้ยถ้าเป็นปลาใหญ่นี่เต็มของเลยนี่ลุงแบ่งอายเลยเด่น อืมพี่น้อง นี่ปลาน้อยรุ่นนี้รุ่นตากแดด โอ้กลางเดือนหนาพอดีเลยครับผมพี่น้องครับนี่ กระเบ็ดหกสิบดังเมื่อคืนก็ปล่อยไปหลายตัวหน่อยมันติดบออันติดปากมันน้อยๆนะก็เลยปล่อยนะครับผม แต่นี่เสามันนี่ไม่กินบักลึกๆเลย โอ้ เสียดายปลาคอใหญ่เมื่อเช้าโมเมนต์ปลาดุกคอกครับนะ กำลังจะใส่ของลุยอวดหลวดลงน้ำไปเลย เอสบายใจไปเลย <laughs> นะครับผมคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ทำนี่แหละครับหาอยู่หากินพ่อได้ตากแดดกินกับ แจ่วบองอยู่ คลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ทำนี่แหละครับขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้า เถ่าแก่เมื่อวานปุ๋ย